สวัสดีครับแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับนี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศ บ้านคุณยายครับอยู่บ้านนา นี่ครับ บ้านนาที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งครับมาบริจาคของให้คุณยายครับ ตอนนั้นยังบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเพราะว่า สร้างเพิ่นก็ได้เข้ามานี่ครับสร้างศรีสะเกษก็แบ่งทีมมันเข้ามาครับมาเฮ็ดให้บ้านคุณยายครับดีขึ้นพี่น้องนี่ครับ ที่แรกหลังคาต่ำๆเลยพี่น้อง บัดตอนนี้สร้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับเพิ่นแบ่งทีมเข้ามาแล้วมาเฮ็ดหลังคาให้คุณยายใหม่นี่ครับ ได้สูงขึ้นพี่น้อง นี่ พุ่นครับพื้นที่ข้างหลังบ้านก็ หลายเติบครับ ได้พื้นที่ใช้สอยหลายเติบครับ นี่ครับคุณยายของเราคุณยายดีใจบ่ครับเสร็จ
ค่ะดีใจค่ะ
ดีใจสิได้บ้านใหม่ นี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็น คุณยายเฮาครับ นะครับ พื้นที่ใช้สอยก็หลายขึ้นเนาะคุณยายเนาะ นะครับ ได้บ้านใหม่แล้วที่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับฝากเป็นกำลังใจครับให้คุณยายมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง นะครับ ก็กลับมานั่งเบิ่งสร้างเฮ็ดงานล่ะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในบ้านครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นสร้างครับสร้างศรีสะเกษเพิ่นแบ่งทีมเข้ามาครับพี่น้อง มาก่ออิฐให้คุณยายครับเกิดสูงขึ้นพี่น้อง ย่านฝนแบบสาดเข้ามาครับ นี่ครับ นะครับเบิ่งบรรยากาศสร้างเพิ่นทำงานพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งอีกภายในครับ นี่ครับพาพี่น้องเขามาเบิ่งข้างในครับนี่บรรยากาศข้างในบ้านคุณยายครับนี่ สร้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับเพิ่นกำลัง ก่ออิฐขึ้นครับอันส่วนใดยังใช้บ่ได้ครับอิฐที่มันผุพังครับสร้างมันก็ได้ทุบออกพี่น้อง นะครับ ทุบออกเอาทิ่มเลยครับอันที่ใช้บ่ได้เพิ่นก็สิก่อขึ้นใหม่ครับ นี่แหละครับความเป็นอยู่ หลังจากสร้างเพิ่นมามุงหลังคาให้ใหม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็มากับเฒ่าแก่ครับ เฒ่าแก่ช่างครับศรีสะเกษสร้างบ้าน นี่พี่น้อง อาจจะเสียงดังนิดนึงครับนี่ ชีวิตคุณยายครับ จากที่มีห้องเดียวพี่น้อง จากมีเทิบต่ำๆ แต่ตอนนี้ก็นี่ครับ นี่ หลังคาก็สูงขึ้นครับ พื้นที่ข้างหลังก็หลายขึ้นพี่น้อง นี่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ นี่ที่ FC ก็ให้ความสนใจหลายครับ หลังอีหล่าก็เข้ามามอบของ มีมอบของมอบเงินให้ครับ เพื่อให้คุณยายครับได้ใช้ดำเนินชีวิตขึ้นพี่น้อง นี่ครับ ชีวิตที่ดีขึ้น ช่างศรีสะเกษเพิ่นก็เข้ามาครับ เข้ามาครับ เข้ามาทำงาน บ่ได้เข้ามาหมดเด้อพี่น้อง ก็แบ่งมาส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งมันก็เฮ็ดงานให้ลูกค้าอยู่ครับ ลูกค้าอีกหลังหนึ่ง นี่ครับ บ้านคุณยายก็สิค่อยงามขึ้นพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นเฒ่าแก่เฮาศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ความคืบหน้าบ้านคุณยายครับ นี่ครับ บ้านก็ดูดีขึ้นพี่น้อง หลังใหญ่ขึ้น นี่ครับ หลังจากที่แรกได้อยู่ห้องเดียวพี่น้อง เดี๋ยวช่างเพิ่นกั้นขึ้นอีกครับ นี่ครับ คุณยายเพิ่นก็มานั่งเฝ้าครับ นี่ นี่นั่งเฝ้ากับลูก นั่งเบิ่งบ้าน นี่ครับ ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะพี่น้อง ก็ได้มาก่ออิฐ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้คุณยาย เป็นกำลังใจให้ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ คลิปนี้ผมก็นาย ชาแนล มาอัปเดตข่าวสารดีๆ ให้พี่น้อง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านได้เบิ่งกันเรื่อยๆ คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ